สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนในวันนี้นะครับ พบกับผมเจษฎาสาราทองครับ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะ ASEAN Direct เนี่ยเราจะต่อสายตรงไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ครับ
พูดคุยกับคุณ Anugerah Perkasa แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ ASEAN Headlines ค่ะ
ASEAN Headlines ข่าวแรกในวันนี้นะครับ ไปดูกันที่ประเทศสิงคโปร์จากหนังสือพิมพ์ Today ของสิงคโปร์นะครับพาดหัวข่าวออกมาบอกว่าห้างสรรพสินค้าของที่นั่นเนี่ยกำลังประสบปัญหาแล้วนะครับ Shopping malls here are too many too similar นะครับนักธุรกิจชั้นนำของสิงคโปร์บอกว่าตอนนี้ห้างของสิงคโปร์เนี่ยมีมากเกินไป แล้วก็เหมือนกันเกินไปด้วยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริษัทที่ชื่อว่า Al Futtaim นะครับซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในนครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้บริหารห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำหลาย ๆ แห่งของสิงคโปร์เลย อย่างเช่นโรบินสันนะครับจอห์นลิตเติ้ลมาร์คแอนด์สเปนเซอร์นะครับแล้วก็มีพนักงานกว่า 20,000 คนในหลายสิบประเทศในทั่วโลกเลยนะครับก็ได้ประกาศออกมาว่าจะปิดห้างสรรพสินค้าจอห์นลิตเติ้ล2แห่งในจัตุรัสมารีนาและติองบารูนะครับในขณะที่มาร์คแอนด์สเปนเซอร์ในย่านเซ็นเตอร์พอยต์ก็จะปิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นห้างแรก ๆ เลยเป็นบริษัทแรก ๆ เลยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตแรงงานในภาคการค้าปลีกทั้งนี้นายเกสรีคาปู ประธานบริษัทอัลฟุตแทมกรุ๊ปประจำทวีปเอเชีย ได้บอกกับหนังสือพิมพ์ Today ของสิงคโปร์นะครับบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยมีห้างที่เหมือนกันมากเกินไป แล้วก็คล้ายคลึงมากเกินไปด้วย ก็เลยขาดจุดเด่นนะครับนอกจากนี้ยังประสบปัญหาภาวะขาดแคลนแรงงาน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ประกอบกับพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปครับเพราะว่าคนสมัยนี้ก็หันมาช็อปสินค้าออนไลน์มากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นนะครับพื้นที่ชานเมืองอย่างจูรงอีสต์นะครับก็ดึงดูดนะครับให้คนเนี่ยหันเหความสนใจจากออชาร์ดโรดมากขึ้นด้วยจากเมื่อก่อนออชาร์ดโรดนี่ก็เป็นพื้นที่หลักในการช้อปปิ้งของสิงคโปร์นะครับพร้อมกันนี้นะครับ ห้างเนี่ยนะครับในต่างประเทศอย่างเช่นของที่ไทยในกรุงเทพของเรากัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียเนี่ยก็เริ่มดึงดูดคนเนี่ยได้มากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับร้านดังๆเนี่ยจะไปซื้อก็ต้องไปซื้อที่สิงคโปร์ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยกรุงเทพก็มีกัวลาลัมเปอร์ก็มีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทางด้านห้างเองแล้วก็รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยก็บอกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับจะเพิ่มความสามารถในเรื่องของอีคอมเมิร์ซให้มากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะรักษาข้อได้เปรียบของสิงคโปร์คือว่ามีความสะอาดปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายให้สิงคโปร์ยังเป็น shopping hub ให้ได้ครับ
ค่ะแต่ยังว่านะคะประเทศเขาเล็กนิดเดียวเองแต่ว่าร้านค้าเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราจะไปดูกันที่เวียดนามบ้างนะคะทางเวียดนามเองเนี่ยก็พยายามสร้างแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในประเทศนะคะหนังสือพิมพ์
ครับ ครับ ครับ
The Hanoi Times ค่ะบอกว่า Cần Thơ aims to diversify tourism services in 2015 เกินเทอนะคะตั้งเป้าพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะเมืองเกินเทอบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะก็เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของนครโฮจิมินห์ซิตี้ค่ะเป็นบริเวณที่เรียกว่ากิ่วลองหรือว่ามังกรเก้าหางนะคะทีนี้ทำไมก็ถึงเรียกเช่นนั้นนะคะเป็นเพราะว่าบริเวณที่แม่น้ำโขงแตกเป็น9สายเนี่ยนะคะก่อนไหลออกสู่ทะเลตะวันออกของเวียดนามอันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อในปีนี้เนี่ยค่ะทางการเวียดนามมีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและภาคการบริการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยแผนงานการพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะประกอบไปด้วยการสร้างโรงแรมหรูรีสอร์ทและก็ร้านอาหารนะคะในเขตนิงเกี่ยวค่ะในลักษณะที่การท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีความร่วมมือจากผู้ประกอบการการท่องเที่ยวกว่า
ครับ
6 แห่งค่ะเช่น Trans แม่โขงสายกอนทัวร์หรือว่าเวียดทราเวลนะคะก็จะเข้าไปตั้งสาขาในพื้นที่เหล่านี้นะคะเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ นอกจากนี้แล้วนะคะเมืองเกินเทอเนี่ยก็ยังจะออกมาตรการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาแหล่งวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ด้วยเช่นหมู่บ้านประวัติศาสตร์บิงทุยวัดลองกวางเป็นต้นนะคะอันนี้อาจารย์เจเคยไปไหม
ครับ อยากไปนะฟังดูแล้วน่าไปมากเลยนะครับ
ค่ะที่นี่หน่วยงานด้านวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและกีฬาของเกินเทอเนี่ยก็ยังต้องการส่งเสริมบริการการท่องเที่ยวในชุมชนนะคะก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงด้วยเพื่อที่จะเชื่อมโยง3จังหวัดก็คืออานซางเกียนซางและก็เกินเทอเองเนี่ยนะคะตามศักยภาพทางธรรมชาติที่มีอยู่ในช่วง2เดือนแรกที่ผ่านมาของปีนี้ค่ะเกินเทอต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่า 200,000 คนแล้วนะคะก็แบ่งเป็นชาวต่างชาติกว่า 40,000 คนคิดเป็น 15% ของเป้าหมายตัวเลขนักท่องเที่ยวที่กำหนดไว้แล้วก็ในปีนี้เองนะคะก็คาดว่าจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวได้กว่า 1.37 ล้านคนค่ะรวมนักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็เป็นประมาณ 250,000 คนค่ะ
ครับข้ามมาดูเรื่องของการศึกษานะภาษาอังกฤษในประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะครับแทบไม่น่าเชื่อเลยนะขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยตั้งเป้าว่าจะให้นักเรียนของเขาเนี่ยมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีผลสำรวจออกมาที่น่าตกใจนะครับไปดูเรื่องนี้กันครับจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ
The Yomiuri Shimbun ของประเทศญี่ปุ่นครับบอกว่า 70% of third year high school students English at middle school level นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของประเทศญี่ปุ่นนะครับมีระดับของภาษาอังกฤษเนี่ยเทียบเท่ากับเด็กม.ต้นเท่านั้นครับกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะครับหรือว่าชื่อย่อภาษาอังกฤษว่า MEXT เนี่ยได้เปิดเผยผลการสำรวจภาษาอังกฤษนะครับของนักเรียนชั้นม.6 เนี่ยกว่า 70,000 คนที่เข้าเรียนในโรงเรียนของรัฐราว 480 แห่งนะครับพบว่าน่าตกใจมากครับ การสอบเนี่ยนะครับมี 4 ทักษะด้วยกันก็คือฟังพูดอ่านเขียน แล้วก็วัดเกรดความสามารถด้านภาษาอังกฤษแบบไอเคนของญี่ปุ่น เอาง่ายๆนะครับ1เนี่ยคือดีที่สุด5เนี่ยคือเลวร้ายที่สุด ผลปรากฏออกมาครับน่าตกใจครับทางด้านการอ่านซึ่งทำได้ดีที่สุดเนี่ยนะครับแต่กลับมีนักเรียนเพียงแค่
ค่ะ
27% เท่านั้นที่มีระดับเทียบเท่ากับม.ปลาย ส่วนที่เหลือ 73% ครับอยู่ระหว่างระดับ 3-5 ซึ่งนั่นเท่ากับว่าระดับเท่ากับม.ต้นเท่านั้น อันนี้น่าตกใจมากนะครับการฟังครับมีนักเรียนผ่านเกณฑ์แค่ 24% เท่านั้นไม่ผ่านเกณฑ์เกือบ 76% ส่วนอีก 2 ทักษะที่เหลือนะครับทำได้แย่มากครับก็คือการเขียนนะครับสอบได้เพียง 13.5% นะครับในขณะที่การพูดนะครับ ขณะที่การพูดเนี่ยมีนักเรียนมาเข้าทดสอบแค่ 17,000 คน จากทั้งหมด 70,000 คน แต่ปรากฏว่านักเรียนสอบตกมาตรฐานถึง 87%นะฮะที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นนะครับคุณทิพย์ได้0คะแนนเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ทักษะการเขียนเนี่ยนักเรียนได้0คะแนนกว่า 20,000 คน หรือว่า 30%ทางด้านการพูดที่อ่อนที่สุดเนี่ยนะครับสอบได้0กว่า 13%เท่านั้นเองนะฮะจะเห็นได้ว่าการสอบครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นการสอบครั้งแรก แต่ก็ตอกย้ำนะครับว่านักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยยังต้องพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษอีกมาก ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นประกาศตั้งเป้าหมายไว้เมื่อปี 2556 ครับว่าจะเพิ่มจำนวนนักเรียนม.ปลายที่มีทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยให้ได้ระดับเกรดตั้งแต่ 2 ขึ้นไปเนี่ยให้เป็น 50-50 แต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานอยู่นะครับ
น่าประหลาดใจนะว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยชอบเรียนภาษาอังกฤษกันเรื่องไงคะเด็กญี่ปุ่น
ใช่ครับเขามีการเปิดเผยออกมาด้วยนะครับว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
จากเรื่องญี่ปุ่นค่ะตอนนี้ ASEAN Direct เดี๋ยวเราไปกันที่อินโดนีเซียดีกว่าค่ะตอนนี้คุณนุกี้หรือว่าคุณ Anugerah อยู่ในสายแล้วค่ะ
Good evening, Nuki.
สวัสดีครับ guys. Good evening.
สวัสดีค่ะ
Okay.
How are you this evening?
I'm fine, but in Jakarta we have a big rain today.
Okay, so what do you have for us then?
Okay.
Yeah, the Indonesian Anti-Corruption Agency, or known as KPK, said that 70% of 1,444 companies owning the vessel, about 30 gross tons, do not have a taxpayer ID number.
Mm-hmm.
So the KPK will conduct a review on the business players in terms of saving Indonesian natural resource, as well as obtaining more state revenue in the sector.
Mm-hmm.
The vice chairman of KPK, Johan Budi, said that starting this year, the national movement of saving natural resources will go to the maritime and plantation sectors. Last year, KPK said that the movement will have contributed to the state revenues about 20 trillion rupiah coming from the forestry and mining sector.
Mm-hmm.
And the KPK said this year movement will prevent state losses from the leakage of natural resource business, especially in maritime sector. Actually, Indonesian government has been reviewing the maritime business in terms of collecting more state revenue as well as preserving the ecosystem. The vessels above 30 gross tons allegedly conducted illegal transshipment to foreign vessels and causes the state losses. In addition, the government actually wants to apply the sustainable fishery.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Okay.
Okay.
Thank you very much for joining us this evening.
Thank you for having me
โอเค
Okay.
this evening. Thank you.
Bye, Nuki.
bye
Bye. Bye.
ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการประมงนะฮะแล้วก็การขนถ่ายสินค้าทางด้านการทะเลของเขาเนี่ยนะครับไม่ใช่การประมงซะทีเดียวแต่ว่าเป็นการเดินเรือนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยก็มีนโยบายจะเป็นมหาอำนาจทางทะเลใช่ไหมครับปรากฏว่านะครับก็มีเรือขนาด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
30 ตันขึ้นไปเนี่ยนะครับกำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับจนทำให้หน่วยงานการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของเขาที่ชื่อว่า KPK เนี่ยนะครับต้องออกมาบอกว่าเนี่ยนะครับเรือที่มากกว่า 30 ตันขึ้นไปจำนวนถึง 1,444 บริษัทเนี่ยไม่มีหมายเลขประจำตัวในการเสียภาษีนะครับทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ไปเยอะทีเดียว
ค่ะปีนี้เขาก็เลยจะตรวจสอบนะคะบรรดานักธุรกิจที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ
เพื่อดูแลทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งทางทะเลและก็ป่าไม้ของประเทศนะคะ ก็หวังว่าการที่รัฐจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยจะทำให้รัฐเนี่ยได้เงินกลับคืนมามากขึ้นนะคะอย่างปีที่แล้วเองค่ะ
ครับ
รัฐก็สามารถเก็บรายได้จากการทุจริตของการทำป่าไม้และเหมืองแร่เนี่ยคือไปตรวจแล้วเจอเก็บเงินเข้าคืนรัฐได้กว่า
ครับ
50,000 ล้านบาทค่ะ
ครับที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเรือ 30 ตันขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีการขนถ่ายสินค้าเนี่ยกลางทะเลทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียรายได้รัฐก็เลยต้องเข้าไปจัดการเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีการออกกฎหมายมาแต่ว่าไม่ให้เทถ่ายสินค้าไปยังเรือต่างชาติ
ครับ
แต่ทีนี้บรรดานักธุรกิจที่เดินเรือเนี่ยก็ออกมาประท้วงว่าทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ครับ
ทางการก็เลยยอมอนุญาตนะคะ เพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่าในทุกๆ ครั้งที่มีการขนถ่ายสินค้าเนี่ยต้องให้มีคนเข้าไปตรวจไปสังเกตการณ์นะคะทำแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าบรรดานักธุรกิจเดินเรือเนี่ยก็จะได้หลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้ต้องมีใบอนุญาตแล้วก็จ่ายเงินภาษีเข้ารัฐถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวจากอินโดนีเซียนะครับรายงานพิเศษวันนี้นะครับจะข้ามไปกันที่ประเทศเวียดนามกันบ้างนะครับในขณะที่ธุรกิจอุ้มบุญนั้นเป็นที่ถกเถียงกันในภูมิภาคอาเซียนนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ที่เวียดนามกำลังจะให้การอุ้มบุญนั้นเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายครับไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอภิเดชจันทรภูมิครับ
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเวียดนามประกาศให้การตั้งครรภ์แทนหรือที่คนไทยรู้จักกันคือการอุ้มบุญนั้นสามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนำร่องในโรงพยาบาล3แห่งในกรุงฮานอย เว และนครโฮจิมินห์ซิตี้และอาจจะมีการขยายจำนวนโรงพยาบาลเพิ่มหากความต้องการอุ้มบุญนั้นมีเพิ่มมาก ขึ้น
Tour of the fascinating Old Quarter of Hanoi.
ผู้ เชี่ยวชาญระบุว่า เหตุผลที่ทางการทำให้การอุ้มบุญอยู่ในช่วงการทดลองนั้นเพราะความต้องการอุ้มบุญยังมีไม่มากและก็ยังอยากเฝ้าดูสถานการณ์ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรทั้งนี้เวียดนามได้แก้ไขกฎหมายให้การอุ้มบุญที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์สามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังถูกห้ามมานานหลายปี ในขณะเดียวกันนายแพทย์เลกวางแทงผู้อำนวยการฝ่ายสูติศาสตร์โรงพยาบาลตื่อซูในนครโฮจิมินห์ซิตี้ระบุว่าการทำให้การอุ้มบุญถูกกฎหมายในโรงพยาบาลของเขานั้นไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากเพราะในทางเทคนิคแล้วมันคือการปฏิสนธิในหลอดทดลองหรือ IVF ซึ่งทั้งโรงพยาบาลตื่อซูและโรงพยาบาลแห่งชาติด้านสูตินรีเวชศาสตร์ในกรุงฮานอยล้วนมีประสบการณ์ในการดูแลผู้มีบุตรยากด้วยการปฏิสนธิในหลอดทดลองแล้วทั้งสิ้น นอกจากนี้นายเหวียนหุยกวางหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขเวียดนามระบุว่าการอุ้มบุญนี้เป็นทางออกที่ดีสำหรับคู่สามีภรรยาที่มีบุตรยากและยังแสดงให้เห็นอัตราการมีบุตรยากของชาวเวียดนามในวัยเจริญพันธุ์ที่ค่อนข้างสูงด้วยโดยเพิ่มขึ้นเป็น 7.7% ในปี 2557 จาก 3.1% ในปี 2554 ในกฎหมายใหม่นี้อนุญาตให้เฉพาะคู่รักที่แต่งงานกันแล้วไม่มีบุตรเท่านั้นสามารถขออุ้มบุญได้และกฎหมายไม่อนุญาตการอุ้มบุญที่ทำเพื่อการพาณิชย์การอุ้มบุญจะต้องเป็นความสมัครใจตั้งครรภ์แทนโดยทุกฝ่ายยินยอมและกฎหมายยังระบุว่าบุคคลที่จะมารับอุ้มบุญต้องเป็นพี่น้องหรือญาติของสามีหรือภรรยาภายใน3ช่วงอายุคนและอนุญาตให้รับอุ้มบุญได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นและหากตัวแทนอุ้มบุญแต่งงานแล้วจะต้องได้รับอนุญาตจากสามีตนเองก่อนด้วยนอกจากนี้ยังมีกฎหมายที่แก้ไขเพิ่มเติมคือไม่กำหนดอายุของผู้หญิงที่จะขอทำอุ้มบุญเพราะก่อนหน้านี้มีกรณีที่ผู้หญิงวัย 45 ปีขึ้นไปไม่ได้รับการอนุมัติให้รับสเปิร์มไข่และตัวอ่อนสำหรับดำเนินขั้นตอนในห้องปฏิบัติการส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นคู่สามีภรรยาที่ประสงค์จะทำอุ้มบุญจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด อภิเดช จันทรภูมิทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ก็ต้องขอบคุณคุณอภิเดชด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการมีบุตรยาก แต่ว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะเปิดช่องทางให้มีการทำธุรกิจแบบนี้ในเวียดนามด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะปิดท้ายนะคะคุณนุกกี้นะคะฝากเพลงมาค่ะชื่อว่าเพลงทักคันอดานะคะก็มีความหมายนะคะบอกว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยขอร้องให้แฟนเก่าเนี่ยกลับมาคืนดีด้วยเถอะเพราะว่าไม่มีใครจะแทนที่เธอได้นะคะร้องโดยศิลปินไลล่าแบนค่ะสุดท้ายนี้ฝากหน้า
ครับ ครับ
Facebook ด้วยนะคะ facebook.com/aseanphenomenon วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ